สบายดีพี่น้องหมดทุกคนหมดสองส่วนมันแพรวาสิมา พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้หมากเขียบจ้ะหรือว่าน้อยหน่าเนาะจ้ะเนาะ ต้นน้อยๆจะย่างลูกเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเอ้ยดูว่าเน่าแล้วนะนี่พี่น้องจ๋า ย่างลูกเลยต้นน้อยๆบ่ได้กินอีกหรอกปีนี้เพียลงบ่ล่ะ ต้นนี่ ลูกนี่เอาสุกแล้วนี่ว่า สุกแล้วสุกแล้วต้นนี้ลูกนี้สุกแล้วค่ะ สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สุกพอดีเลยจ้ะ สุกพอดีเลยเท้า น้อยหน่าสุกแล้ว นี่ สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะดิ คือ เอาลงมาพอดีเลย นะ โอ้ยไปแตะเบิ่ง น้อยหน่าหนังพร้อมด้วยพี่น้องจ๋าพวกพวกนี้ติน่ะ ย่างดกเลยค่ะ ย่างดกเลยจ้ะ นี่ มันมีซ้ำนี่เลยจ้ะพี่น้องพวก ดกคักต้นน้อยๆย่างดกเลยค่ะ พวก คนพี่น้องจ๋าข้างบนพอ ไปโอ้ย แน่ผลเดียวไปให้รถฟาด ต้นน้อยๆต้นน้อยๆหมากเต็มเปี้ยแล้วใส่เบิ้งเป็นไงตัดออกว่าตัดไว้พอ เต็มเปี้ยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นน้อยๆนึงเรียบมาบอกหลายนึงพอลูกมันน่ะ หัวยางหลายเด้อผมเห็นบ่น่ะ ไปเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย สินับมาเห็นหยังดอกเว้ยนี่ นี่สะ ลูกที่ละเต็มเปี้ยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใจหางไว้ไว้ไว้ โอ้ ลูกเต็มเลยเด้อพี่น้องบ่แม่นว่ามีส่ำนี้พอแต่ว่ามันคาไว้ติดไว้มันเนาะเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมดเลยจ้ะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาขอให้พบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจะอย่าเจ็บอย่าไข้เมื่อใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า